วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด กูก็อยากจะมา เล่าให้เพื่อนๆฟัง การเปลี่ยนแปลงของกู ที่กูได้เข้ามาในช่องจิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งนี้ ห้าเดือนแล้ว ห้าเดือนกูรู้สึกกูเปลี่ยนแปลง กูมีความ กล้าด่า เพราะจอมมารบอกว่ามึงด่าไป มึงด่าแล้วมึงได้อะไร กูก็จะมาเล่ามาเล่าให้ฟังว่า กูด่าแล้วกูได้อะไร กูด่าแล้วกูรู้สึกว่ากูได้กับตัวเองเยอะมาก ครั้งแรกสังเวียนแรกที่กูเริ่มด่า แต่กูไม่ได้ด่า โดยอัดคลิปอย่างนี้ กูใช้ พิมพ์เขียนด่าโต้ตอบกับอีหนิง ซึ่งอันนั้นแหละเป็นการเปิด ตัวตนของจิตวิญญาณกู แล้วตั้งแต่นั้นมากูก็เริ่ม อืม เห็นใครมีอีโก้ หรือเห็นอีโก้ใคร กูก็จะหยิบมาด่า นี่คือเป็นความรู้ที่จะ เป็นความรู้ใหม่ของที่เข้ามาหากู แล้วล่าสุดที่กูได้ด่าอีอมรรัตน์ชิงโส ที่กูด่ามันนั้น คือกูด่าตามความรู้สึกของกูจริงๆ กูเห็นอีโก้ในมัน ซึ่งมัน เป็นแบบ ที่พวกมึงเห็นกัน อีโก้ในมันเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็เป็นกระจกสะท้อน กลับมาหากูเหมือนกัน ในบางบางอีโก้บางตัวนั้น ของมันกูก็มี แล้วกูก็ด่า คือกูด่าอีโก้ ด่าอีโก้ของกันและกัน กูไม่มีความรู้สึก ที่จะแบบด่าแล้วกูเกลียดมันนะ กูนั่น กูไม่ได้เกลียดมันนะ กูก็ด่ามันไปอย่างนั้นแหละ กูด่าไปตามความรู้สึกของกูจริงๆ แล้วที่มันข่มขู่กูว่าจะฟ้องกูนั้น กูไม่มีความกลัวเลยนะ ที่มันโทรมาหากู มึงรู้ไหม มันโทรมาหากูอ่ะ มันแบบอาการมันแบบดิ้นมาก ดิ้นมาก มึงน่าจะรู้นะ อีอมรรัตน์ มึงรู้ตัวหรือเปล่าที่มึงโทรมาหากูอ่ะ มึงมีอาการยังไง อารมณ์มึงเป็นยังไง มึงแสดงออกโดยอาการอารมณ์ คุกคาม ข่มขู่กู แต่กูเฉย เพราะกูไม่รู้สึกอะไรกับที่มึงข่มขู่กู เพราะมันเป็นพลังอีโก้ลบในตัวมึง แต่พลังงานลบในตัวมึงก็เข้ามาหากู ซึ่งกูฝัน แต่กูอะจำความฝันของตัวเองไม่ได้หรอก กูฝันมาสองครั้งแล้วที่กูฝันแล้วกูตื่นมากูร้องไห้ แต่แต่มันไม่ใช่เรื่องของมึง กูไม่เคย กูไม่เคยฝันเห็นมึง เพราะ กูไม่เหมือนมึง ที่ มึงรู้สึกว่ากูมีอำนาจเหนือจิตสำนึก หรือใต้สำนึกมึง เพราะมึงอะ ถึงฝันเห็นกู เออ เนี่ยแหละ ความแตกต่างของมึงกับกูนะ อีอมรรัตน์ แล้วการด่าที่จอมมารบอกว่ามึงด่าไปแล้วมึงจะได้กับตัวมึงเอง ใช่ กูได้กับตัวกูเอง กูได้ปลดปล่อย กูได้ปลดปล่อย กูไม่ได้เก็บเก็บกดที่เมื่อก่อนนี้กูไม่พอใจใคร หรือกูไม่ถูกใจ กูจะเก็บเอาไว้ นั่นมันเป็นการทำร้ายจิตวิญญาณของกู ทำร้ายวิญญาณของกู แต่นี่ไม่ใช่ ต่อตั้งแต่กูเข้ามาเรียนนี้ กูมีความรู้สึกอะไรยังไง กูแสดงออก กูพูด และกูก็จบ กูจะไม่มันเอามันมาหมักหมมไว้ในใจกู เนี่ยแหละ สิ่งที่กูได้จากการด่าในซ่องจิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง บายจอมมาร กูอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง